สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม miZoRu นะครับในโหมดแท็กแมทนะครับเราก็จะมาเล่นนาริกันนะครับอย่างแรกเลยคนแรกหรือคนสองก็ดี เอิมเขาเอาสุสาครนะคนแรกก็ได้นะครับผมอ่ะ ไป มาดูกันครับผมว่านารินกฮูกของเราจะสามารถเอาชนะ สุดสาครคนนี้ได้หรือไม่นะครับเรามาเจอตัวใหม่สองตัวเลยนะเออแต่เล่นกับคนเดียวแต่ว่าเจอสองตัวนะครับผมเพราะว่าเรามาเล่นในโหมดแท็กแมทนั่นเอง ไปนาริ อย่าทำให้ทุกคนผิดหวัง ชึบ เอ้ยแลนด์มาร์กไม่ออกครับตอนนี้ถ้าเขาปิวมาโอเค ยังไม่ปิวยังไม่ปิว แลนด์มาร์กแลนด์มาร์กเออแลนด์มาร์กมาแล้วครับ เอาไว้ตรงนู้นก่อนเผื่อเราตก อ่ะ หมาดูดดูดเข้ามาหลุดไหมป้องกันหลุดหรือเปล่าป้องกันหลุดเรียบร้อยครับผมตอนนี้เขาไม่สามารถใช้จุดสตาร์ทในการป้องกันได้อีกต่อไปแล้วนกฮุกเราจะจัดการแล้วอ่ะตอนนี้ขายเมืองครับผมสุดสาครขายเมือง สุดสาครล้มละลายครับผมแท็กมาเป็นน้องชาชานะครับโหจี้เขาดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมจี้เราสมัยดึกดำบรรพ์นะครับอ่ะ สมัยดึกดำบรรพ์ของเราจะมาสู้กับชาชาได้หรือเปล่านกฮูกไม่ออกครับทุกคนนกฮูกไปไหน นกฮูกไปไหนชาชาทำอะไรได้อะโลมาใช่ไหม ไว้ตรงนี้ละกัน โลมา สเต็ปการเล่นชาชาเป็นไงวะ เราขัดขาตรงนี้ได้อยู่ไหม เขามีอัญเชิญไหมอะ นักอัญเชิญอะไรอย่างเงี้ย นักอัญเชิญเขามีป้องกันนักอัญเชิญหรือเปล่า เฮ้ยทอยผ่านไปเกาะร้างเราต้องระวังตัวนะครับมีขังคุกแน่ๆเลย อูจี้แบบฟูมากนะครับมีทุกอย่างครบเครื่องสมบูรณ์บริบูรณ์ ชาชา ชาชาเบิ้ลสองชาชานี่จะมีโลมานะถ้าจำไม่ผิด ใช่ชาชามีโลมาขี่ฟอง ดีนะที่ถอยหลังเขาไม่ออกนะครับงั้นเรามีโอกาสที่จะตายได้เลย เส้นทางเปลวไฟถอยหลังออกหรือเปล่า เฮ้ยถอยหลังเขายังไม่ออกหรือว่าเขาไม่ได้เอามา
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เอามาครับผมแต่มันไม่ออกเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราโดนอะไรสักอย่าง โดนโดนลมโลมาครับผม แต่ว่าแต่ว่าเรายังมีป้องกันขโมย marble หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ ของตำนานบอสซัมนะครับแต่ว่าในตัวของ ในตัวของ น้องนาริเนี่ยก็มีป้องกันเหมือนกันป้องกันขโมย marble กับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับในตัวนาริ อ่าป้องกันขโมย marble ของบอสซัมติดนะครับ ขี่ฟองกลับไปอีกรอบ ขโมย marble อีกรอบนะครับผมรอบนี้ไม่ติดนะครับ ป้องกันขโมย marble ไม่ติดนะครับ ชาชายังคงดำเนินการต่อไปนะ ชาชายังไม่หยุดเล่นนะครับ เป็นตัวละครที่โจมตีได้เยอะมากๆเลยเนี่ยชาชา อ่าสลับมาเป็นนารินะครับ ตัวละครล่าสุดของเกมตอนนี้อ่านกฮูกออกนะครับ ทอยสองหรือสี่ก็ได้ อ่าได้สองครับผม เราก็จะดูดเข้ามา เอ้ยเชิญปาร์ตี้เงินไม่พอสังงานแหละนะครับทุกคน แท็กแมทก็งี้แหละนะ จริงๆเราไม่ควรมีจี้เชิญปาร์ตี้นะ เพราะว่ามันใช้ตังค์เยอะนะ จริงๆจี้รอบที่แล้วอ่ะรถเบรกแตกอ่ะเออก่อนอัปเดตใหญ่อ่ะจี้นั้นอ่ะดีนะเหมาะกับนาริมากๆเลยเขามีทาสีเหรอ จี้เบรกแตกอ่ะเหมาะกับนาริแต่ว่าเราไม่รู้ไงเออว่ามันจะเหมาะ ก็เลยไม่ได้ทำแล้วก็ไม่มีนะคะจี้เบรกแตกมีแต่จี้อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเชิญปาร์ตี้ได้ แต่ว่าเขามีป้องกันหุ่นไลกาครับหุ่นไลกาตอนนี้เขาเป็นหุ่นไลกาแล้วอยู่ในกำมือเราแล้ว เพราะว่า skill เขาจะไม่แสดงผล ขายเมืองแล้วชาชาขายเมือง ชาชาขายเมืองครับผมตอนนี้ เรียบร้อย ในตาที่สองแล้วนะครับทุกคนเราก็มาเจอกับโอ้โห โอ้โหเขาชนะ เขาเป็นคนเลือกนะครับแปลว่าโค ตัวใหม่ตำนานโคนี้น่าจะได้แต้มคะแนนเยอะมากนะคะแนนแท็กแม็ก
ยินดีต้อนรับสู่เมิร์ชแลนด์ สร้างเมืองใหญ่
ไหนดูเอาเอาเขาให้เราเล่นก่อนนะครับแต่มันเมื่อกี้มันพูดว่าให้เราเล่นคนที่สองนะ มาเรียวนะครับมาเรียวเมเรียวกับตำนานโครนะครับ แมงกะพรุนเราออก <laughs> แมงกะพรุนมาจากไหน นาริเราออกแล้วไม่ใช่นาริด้วยนะ มันคือ นกฮูกนะนกฮูกออกนกฮูกเนี่ยถ้าน้องบินไปเนี่ยน้องก็จะสาบฝ่ายตรงข้ามให้เป็นหุ่นไล่กา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมกับใช้เอฟเฟกต์ผนึกผนึกอะไรผนึกอะไรวะผนึกการเคลื่อนย้ายนะแล้วก็ นักอัญเชิญฝ่ายตรงข้ามมายังพื้นที่ที่แพงที่สุด อันนกฮูกไปแล้วชึบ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 ถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตกที่เมืองเราแล้วเนี่ยมีโอกาส หกสิบห้า เอ้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะละเว้นการยกเว้นค่าผ่านทางด้วยอ่าแต่เราต้องมาดูกันก่อนว่าเราเนี่ยจะเอา เอ่ม เมเรียลออกมาจากจุดเริ่มต้นได้หรือไม่ ไม่ออกนะครับแล้วก็นกฮูกเนี่ยออกหรือเปล่านกฮูกอ่ะ นกฮูกก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับ
รถไฟใต้ดิน
คือถ้านกฮูกไม่ออกนี่คือเราแบบ เราแบบยืนเฉยๆเลย เพราะเราเน้นนกฮูกนะ จริงๆมันต้องเล่นคอมโบแบบนะ อันนี้เป็นการเล่นที่แบบเน้นแค่นกฮูกเลยนะ เซตเราเนี่ย คือไอเนี่ย เอามาใช้แค่เมล็ดพันธุ์ต้องสาป ขังคุกจะได้ใช้ไหม ขังคุก จริงๆมันคอมโบกับขังคุกได้นะ แต่ว่ามัน มันต้องตกพื้นที่ตัวเองอะ เพราะฉะนั้นรถบัสเบรกแตกอะ เออ มันก็สำคัญอยู่ดีในการกลับเมืองอะนะ อืม เพื่อที่จะขังคุก ถ้าขังคุกได้อะ skill ฝั่งตรงข้ามจะไม่ออกไง เราสามารถทำอะไรเขาก็ได้เลยนะครับ เฮ้ย เอาเอา ทำไมฉันไม่ได้ดูเลยอะ เป็นไรตายอะ ยังเอ๋ออยู่เลยเหรอ อยู่ๆเขาก็ตาย อ้าว ลืม ลืมแท็กด้วย แท็กทันไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
น่าจะแท็กไม่ได้แล้วปะ ขอโทษนะครับทุกคน
ที่จะ merge ได้
<laughs> มาเล่นตัวอะไรกันแน่
สองขั้นสำเร็จ
เออ ถอยไปก่อนนะ
ใต้ดินสามารถเลือกอาคารที่
หลุดมั้งไหมอ่ะ
สำเร็จ
เออ นี่เรามาเจอกับ
ตาฉันแล้ว
นี่นี่เอานาริออกมาเลย ดูซิว่านาริเนี่ย จริงๆนาริไม่มีนักอัญเชิญนะ ถ้าเล่นจริงๆไม่ควรเอาออกมา <laughs> เพราะว่าบอสซัมเนี่ยมีนักอัญเชิญ เออ มีป้องกันนักอัญเชิญ ถ้าเราโดนโทนักอัญเชิญเนี่ย โล่สองขั้นเนี่ยจะเอาอยู่ไหมคิดว่า ไม่อยู่นะ นักอัญเชิญต้อง ต้องรอจี้ป้องกันนักอัญเชิญให้น้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ย โดนนักอัญเชิญหนึ่งดอกเห็นไหมต้องใช้โล่ป้องกัน ยากอะสมัยเนี้ย เกมสมัยนี้ยากอะ คือมัน มันต้องใช้ดวงเยอะมากๆว่าเราจะเจอตัวอะไร คือตัวละครมันไม่ใช่ นาริมันคือแบบนาริก็ไม่ใช่ว่าจะชนะทุกตัวเสมอตลอดไป ยังไงก็ต้องมีแพ้บ้าง อืม จริงๆ เพราะว่ามันมีหลาย skill เนาะ ต้องวัดดวงว่าเราจะได้เจอกับ skill อะไร อ่า เบิ้ลสองถอยหลัง ถอยเบามาก นึกว่าจะออกสี่ซะแล้ว
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
มามาดูดเขาสักหน่อยมา
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้ ขยายสองขั้นสำเร็จ
หนึ่งสอง สาม สี่ ถึงมา โชว์ อ่า ป้องกันหมดไป นกฮูกเราก็จะโบยบินไปข้างหน้านะครับ ไปแล้วนกฮูก จริงๆเราไม่ได้ใช้ขังกงเลย อ่า ฟองสบู่ออกนะครับ คือเรื่องโจมตีอ่ะ ตัวน้องค่อนข้างที่จะครบเครื่อง มากๆ ดังนั้นเราควรเน้นป้องกันดีไหมที่ข้างล่าง เน้น เน้นเคลื่อนย้ายดีกว่า เน้นเคลื่อนย้าย เน้นโจมตีเพิ่มเหรอ อืม ก็ป้องกัน อย่างน้อยเน้นป้อง เอาป้องกันนักอัญเชิญมาสักหน่อย มาตาสุดท้ายของจริงได้มาเจอโคแล้ว โคมีนักอัญเชิญนะครับ ซึ่งถ้าเราได้เล่นคนแรก คนสอง <laughs> คือถ้าเราได้เล่นคนแรกแหละ เราไม่มีป้องกันนักอัญเชิญเลยนะ ใช่ไหม เออ จะ คือถ้ามีป้องกันนักอัญเชิญก็ใช่ว่ามันจะออกอ่ะ <laughs> มันก็ต้องใช้ดวงอยู่ดี
ตก
อืม เป็นแมปเนี้ยมันเป็นน้ำที่ไม่ปกติเท่าไหร่
ตกพื้นที่พิเศษ
ตั้งแต่แลนด์มาร์กแล้วอะ แลนด์มาร์กมันไม่ไหลน้ำอะ ดูซิว่าแลนด์มาร์กเราจะออกหรือเปล่า แลนด์มาร์กไม่ออกครับผม จริงๆขังกงมันจำเป็นไหมเนี่ย จำเป็นนะ เออ ก็จำเป็นอยู่นะ ถ้าไปเจอตัวละครที่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ทำให้หุ่นไลกาออกไม่ได้ ที่ทำมีทั้งป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย มีทั้งป้องกันเอฟเฟกต์ผนึก มีทั้งป้องกัน เอ่อ นักอัญเชิญ แต่ไม่มีป้องกันขังคุก อ่ะ <laughs> แล้วก็ใช้ขังคุกก่อนเพื่อทำให้ skill อื่นๆไม่ออก ก็ อืม เห็นปะ skill มันเยอะจริงๆอ่ะเกมเนี่ย เออ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นนารินะครับ ก็เป็นตัวละครที่เล่นสนุกนะครับ ใครเล่น ใครเล่น เราเล่นหรือนกฮูกเล่นนะครับ นกฮูกน่าจะเล่นนะ เราน่าจะไม่ได้เล่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีอะไรแนะนำแนะนำได้นะครับ สำหรับเซตเนาะ จี้เครื่องราง เราควรจะสุ่มจี้เครื่องรางอะไรเพิ่มไหมในอนาคตนะครับ อันนี้คือถามผู้เล่นแทนแล้ว เออ ไม่ได้มาแนะนำ เรามาแนะนำไม่ได้เลยครับผมดูเลเวลเราด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ปัจจุบันไปเลเวล สามร้อย กันแล้วมั้ง <laughs> นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดนะครับ ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ก็ฝากตัวไว้ในเกมเศรษฐีแห่งนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นลูกเล็กของเกมเศรษฐีนะครับ ก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผิดพลาดก็ติชมกันได้นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ